สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สงสัยไม่ได้วิ่งชนกระจกที่สนามบินแล้วล่ะค่ะ มีสาวมาด้วยขนาดนี้ อุบัติเหตุน่าจะเกิดจากการเล่นท่ายาก
ขอโทษนะคะ เป็นแฟนพี่ต่อเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ พอดีพี่เขาเป็นคนช่วยชีวิตญาดาค่ะ
จะเป็นเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
พอดีรถจะมาชนญาดาค่ะ แล้วพี่เขามาช่วย แต่ว่าเสียหลักล้มหัวฟาดพื้นนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาพี่ต่อมาส่งโรงพยาบาล
ญาดาไม่ได้พามาค่ะ รถพยาบาลพามา
นี่ตั้งแต่พี่ต่อเขาสลบไปเขารู้สึกตัวขึ้นบ้างไหมคะ
ยังเลยค่ะ
คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรมากแล้วทำไมเขายังไม่ฟื้นเลยอะคะ
เห็นคุณหมอบอกว่าเขาพักผ่อนน้อยอะค่ะ ก็เลยยังหลับอยู่
น่าจะเกิดจากการออดออดหนักเกินไป ก็เลยยังเพลียอยู่
คุณญาดาครับ
คะ
ผมต้อง ขอบคุณคุณญาดาจริงๆนะครับที่คอยมาช่วยดูแลผม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จริงๆญาดาต้องขอบคุณคุณเป็นต่อมากกว่า เพราะว่าถ้าวันนั้นคุณเป็นต่อไม่ช่วยญาดา ญาดาถูกรถชนไปแล้วค่ะ
อ่างั้นผม ขออนุญาตแลกไลน์คุณญาดาไว้ได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ขอบคุณครับ
กูว่านะ ลีลาการจีบสาวไอ้ต่อเนี่ยโคตรอ่อนเลยว่ะ
โอ้ยพ่อคนเก่งเป็นมึงมึงจะทำไงฮะ
ถ้าเป็นกูเหรอกูจะไม่ขอแลกไลน์หรอกกูขอแลกลิ้นโอ้โหจะได้จบ น้องญาดา พี่ถามจริงๆเลยนะน้องญาดาเนี่ยไม่เคยเป็นแฟนกับไอ้ต่อมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แค่ไอ้ต่อไปช่วย น้องญาดาต้องมาดูแลมันถึงโรงพยาบาลเลยเหรอ
ค่ะ
น้องญาดาเป็นคนดีอย่างนั้นเลยเหรอ
ข
อสักหนึ่งทีไอ้สักหมา เนี่ยทีนี้เชื่อหรือยังพี่น้องครับว่าน้องเขาเป็นคนดีจริงๆไม่ได้ออดออดอะไรกับน้องต่อเลยพี่น้องครับ
ออดออดนี่อะไรเหรอคะ
ออดออดคือบะบะโอบะบะใช่
บะบะโอบะบะคืออะไรเหรอคะ
บะบะโอบะบะคือออดออด
โอ้ย คืออย่างนี้น้องออดออดเนี่ยมันก็คือ จะบึดจะบุ๋ยจะบึดจะบุ๋ย
แล้วแล้วจะบึดจะบุ๋ยจะบึดจะบุ๋ยนี่มันคืออะไรเหรอคะ
นั่นไงหลบไป หลบไป สรุปแล้วน้องญาดาเคยผสมพันธุ์ไก่ต่อไหมครับ
ไม่เคยค่ะ วิวห้องที่รักสวยเหมือนกันนะคะเนี่ย
สวยสู้ที่รักไม่ได้หรอก
จะเขินทำไมเนี่ยเขาป่วย ถ้าที่รักเบื่อแล้วอยากเข้าข้างในบอกนะคะ
แค่เขาได้อยู่กับที่รัก ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหน นานแค่ไหน เขาก็ไม่เคยเบื่อเลย
ตัวจริงเขาจะปากหวานขนาดนี้ไหมเนี่ย คุณเป็นต่อคะ
ครับอุ๊ยอ่า เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอวะ
ค่ะ
คุณยาดา ขอบคุณคุณยาดานะครับที่ ที่คอยมาดูแลผมแบบนี้
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ฉันเป็นไรได้ยังไง ผมว่าคุณยาดาคงเหนื่อยแย่ ผมนี่มันเดี๋ยวก็ จำได้เดี๋ยวก็จำไม่ได้
ยาดาเจอคนไข้มาหลายรูปแบบค่ะชินแล้ว
แล้ว คุณยาดาเคยเจอคนไข้ที่ อยู่ดีๆเขามาหลงรักนักจิตวิทยาไหมครับ
ก็ไม่เคยค่ะ เพิ่งเคยเจอเคสคุณเป็นต่อนี่แหละค่ะ ที่พอจำไม่ได้แล้วก็จำว่ายาดาเป็นแฟน
แสดงว่าไอ้สมองผมนี่มัน ขี้ตุมากเลยนะ
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าเวลาที่คุณยิ้มเนี่ย โลกมันสดใสมากเลย
ตัวจริงเขาก็ปากหวานนี่นะ อันไหนคือตัวตนเขาจริงๆกันแน่นะ
ยิ้มบ่อยๆนะครับ
ค่ะ เออถ้าอย่างนั้นยาดาขอตัวกลับก่อนดีกว่านะคะ
เดี๋ยวก่อนได้ไหมครับคุณยาดาคือ ผมผมมีเรื่องอยากจะปรึกษานะครับ
เอาไว้วันหลังดีกว่าค่ะวันนี้คุณเป็นต่อหรือฟื้นความทรงจำกับคุณแอลก่อนดีกว่าค่ะ
ไม่ครับคือ คือผมกับแอลเนี่ยเราเราไม่มีอะไรที่ต้องรื้อฟื้นกันอีกแล้วอะ
แต่แอลมีค่ะพี่ต่อ เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอะ
งั้น
คงไม่ได้แล้วแอลแล้วอย่างนี้ เอาจริงๆนะ พี่รู้สึกว่า พี่ชอบคุณยาดา
โอเคค่ะ แอลเข้าใจแล้ว ไม่ต้องคิดมากนะคะคุณยาดา แอลจูบพี่ต่อเขาในฐานะพี่ชายอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่รัก มานานแล้วเหรอครับ
เพิ่งมาค่ะที่รักเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
โอ้ยพูดคำว่าที่รักซะสนิทปากขนาดนี้ถามจริงๆเลยนะนี่ชอบไอ้ต่อจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ยุ่งเรื่องของเขาได้ไหมครับที่รัก ไม่ต้องเพื่อ
เออ
อืม เอ้า มองอะไรมองพ่อมึงเหรอ
โอ้โหตบโอ้โหทั้งวิ่งเลยกูยังไม่ได้มองไม่ได้ทำอะไรมึงเลย
อะไรของมึงแล้วกูไปอยู่ตรงเอ้าเอ้าเอ้า
เอ้า
โอ้ คุณยาดา
นั่นหายเสื่อมอีกแล้ว
มานานแล้วครับเนี่ย
เพิ่งมาค่ะแล้วก็เอาขนมมาฝากด้วย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะหลบดิ เอามาฝากใครเดี๋ยวถามก่อนเอามาฝากคนความจำเสื่อมหรือว่าความจำปกติครับ
โอ้โห มึงจะถามทำไม
หนวกหูไปหมดเลย
เอามาฝากใครก็ฝากน้องต่อเหมือนกันนั่นแหละพี่น้องครับ
เดี๋ยว มึงฟังกูนะไม่เหมือนกันเว้ย ถ้าไอ้ต่อความจำเสื่อมเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าที่รักถ้าไอ้ต่อความจำปกติเนี่ยเขาจะเรียกพี่ต่อสรุปยังไงจ๊ะฝากพี่ต่อหรือว่าฝากที่รัก
ฝากทั้งคู่แหละค่ะ
เอ้ยไม่ได้สิต้องฝากคนใดคนหนึ่งไม่งั้นมันแย่งกันนะอ่ะดูอย่างพี่สิไก่ศักรินทุกวันนี้ยังแย่งกันกินอยู่เลย
เหรอขอสักทีเปง
คุณยาดาครับแล้ว จากนี้แล้วเดี๋ยวคุณยาดาไปไหนต่อครับ
คือไอ้ต่อจะชวนไปต่อที่โรงแรมอะครับ
ที่นู่น
กลับบ้านค่ะ
ถ้าถ้าผมจะ ชวนคุณยาดาไปทานข้าวต่อกับผม
อ้าว
โอเคไหมครับ
ถามเขาแบบนี้ถามจริงมึงกำลังจีบเขาอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ปากเสีย พี่ต่อเขาบอกอย่ายุ่ง
ได้ค่ะ
อ้าวตอบอย่างนี้ใจง่ายซะด้วย
หาให้อุดปากมันดิ อะไร
ต่อ
เมื่อกี้ที่คุณยาดาถามว่า อะไรที่มันขาดหายไปครับ ความสุขครับ ผมไม่ได้รู้สึกมีความสุขแบบนี้มานานแล้ว ขอบคุณคุณยาดานะครับ ถ้าคุณยาดาว่างอีก มาทานข้าวกับผมอีกได้ไหม
ได้สิคะยาดากำลังวางแผนประหยัดค่าข้าวอยู่พอดี อยากจะมาบ่อยๆเลยค่ะ
จริงนะ โอเคขอบคุณครับ ตกลงชอบอันไหนมากกว่ากัน ต้มข่าหรือว่าแกงเผ็ด
อืมชอบทอดมันกุ้งค่ะ
เออ
คุณยาดาคะ ไหนๆคุณยาดาก็ต้องมาอยู่คอยดูแลพี่ต่ออยู่แล้วอะคุณยาดามาเป็นพี่สะใภ้พอใจเลยได้ไหมคะ
คือน้องพอใจเนี่ยเขาอยากจะอุ้มหลานเร็วๆอะค่ะ พร้อมท้องคืนนี้เลยไหมคะ
จะบ้าเหรอพี่ก๊อฟอันนั้นมันก็เร็วไป พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
โอ้โหนี่พี่น้องครับถ้ารีบขนาดนั้นน่ะเอาไข่มาให้น้องยาดาฟักเลยดีไหมพี่น้องครับ
คนนะไม่ใช่ไก่
รักสักทีได้ไหม ช่วยรักผมหน่อยได้ไหม อยากขอโอกาสได้ไหมจะกอดคุณไว้